คุณจะรวยและอายุยืนมาก ลองหงายมือดูซิ เห็นเส้นที่ข้อมือไหม ทำนายได้นะว่า อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ก็ได้นำคำทำนาย สี่เส้นที่ข้อมือ ทำนายชะตาอนาคตของคุณ ว่าคุณจะมีชีวิตเป็นอย่างไร มาฝากทุกท่านกันค่ะ ว่าแล้วหงายมือขึ้น แล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ทำนายสี่เส้นที่ข้อมือ สื่อชะตา อนาคต คนที่มีเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งเป็นเส้นหลักที่สำคัญที่สุด บ่งบอกถึงภาพรวมของชีวิต ถ้าใครมีเส้นที่หนึ่งลักษณะแบบนี้ หนึ่ง ถ้าเส้นที่หนึ่งลึกชัดและเป็นเส้นตรงชัดเจน ไม่มีรอยแยก ไม่มีรอยหยัก ถือเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เพราะหมายถึงคุณจะมีสุขภาพที่ดีและอายุยืน สอง ถ้าเส้นที่หนึ่งมีรอยแยกหรือขาดออกจากกัน นั่นถือเป็นสัญญาณให้คุณต้องรีบเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ให้รีบดูแลรักษาสุขภาพก่อนที่ร่างกายของคุณจะแย่ เพราะมันบ่งบอกถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในอนาคต สาม ถ้าเส้นที่หนึ่งมีรอยแยกมากกว่าหนึ่งรอย และโค้งชี้ขึ้นไปทางฝ่ามือ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการมีปัญหาในการเจริญพันธุ์ของทั้งหญิงและชาย ซึ่งอาจหมายความว่าคุณมีสิทธิ์เป็นหมัน มีบุตรยาก หรือไม่มีบุตรนั่นเอง คนที่มีเส้นที่สอง เส้นที่สองเป็นเส้นแห่งความสำเร็จ บ่งบอกถึงความสำเร็จ นอกจากนั้นยังบ่งบอกในเรื่องของรูปร่าง หน้าตา การใช้ชีวิต คุณงามความดี บุญบารมีที่คุณมี อีกทั้งยังบอกได้ในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ และความสำเร็จในชีวิต ถ้าใครมีเส้นที่สองลักษณะแบบนี้ หนึ่ง เส้นที่สองตรงและความลึกของเส้นชัดเจน คล้ายกับเส้นที่หนึ่ง จะแสดงถึงฐานะที่มั่นคงและประสบการณ์ที่สะสมมายาวนาน เกี่ยวข้องกับการเงิน ความสำเร็จในชีวิต ถ้าคุณมีเส้นนี้ชัดและลึก แสดงว่าคุณค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างมาก และมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ร่ำรวยนั่นเองค่ะ สอง ถ้าเส้นที่หนึ่งมีรอยแยกหรือบาง ในขณะที่เส้นอื่นๆตรงและชัด โดยส่วนใหญ่แล้ว ในวัยเด็กหรือวัยรุ่น คุณมีช่วงเวลาที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก แต่ก็สามารถเอาชนะปัญหาต่างๆได้ ฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นได้ และในอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่คุณต้องมีความอดทน และต้องเพียรพยายามขยันมากกว่าคนอื่นนะคะ สาม ถ้าเส้นที่สองมีรอยแตกหรือแยกห่างออกจากกัน แสดงให้เห็นว่า ครั้งหนึ่งคุณเคยมีปัญหาทางการเงินมาก่อน และหลังจากนั้นก็สามารถกู้วิกฤตกลับมามีเงิน ตั้งฐานะที่มั่นคงได้อีกครั้งในวัยกลางคน คนที่มีเส้นที่สาม เส้นที่สาม คือเส้นอิทธิพล บ่งบอกถึงสถานะในสังคมของคุณ เพราะใช่ว่าทุกคนจะมีเส้นที่สามนี้นะคะ แต่ถ้าคุณมีเส้นนี้ก็บอกถึงสถานะทางการเงินการใช้ชีวิต สภาพทางสังคม อำนาจวาสนาบุญบารมีของคุณ ที่เคยสร้างไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนค่ะ และถ้าใครมีเส้นที่สามลักษณะแบบนี้ ถ้าเส้นที่สามตรงและเด่นชัด นั่นหมายถึงคุณจะมีอายุที่ยืนยาว หรืออาจบ่งบอกได้ว่าคุณได้ใช้ชีวิตผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมาย จนกลายเป็นบุคคลสำคัญ หรือเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อชุมชน เป็นคนที่เพื่อนในกลุ่มให้การยอมรับ และมักทำตามสิ่งที่คุณแนะนำเสมอ คนที่มีเส้นนี้มีโอกาสได้เป็นปูชนียบุคคล เป็นผู้นำของครอบครัว เป็นผู้นำกลุ่มศาสนา ผู้นำด้านที่เกี่ยวข้องกับความสุข สิ่งที่มองไม่เห็น เป็นคนมีบุญวาสนามากค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนั้น คนที่มีเส้นในลักษณะนี้ จะเป็นปูชนียบุคคล เป็นผู้นำของครอบครัวนั่นเองค่ะ และสุดท้าย คนที่มีเส้นที่สี่ ถ้าคุณมีเส้นที่สี่ แปลว่าคุณจะเป็นคนที่มีอายุยืนยาวมากกว่าปกติ ซึ่งปกติแล้วน้อยคนนักที่จะมีเส้นนี้นะคะ และเส้นที่สี่จะเป็นเส้นสนับสนุนเส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ทำนายถึงการยอมรับและการเป็นที่รักของคนในสังคม หรือในครอบครัว อาจหมายถึงคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่น ลูกหลานห้อมล้อม ว่ากันว่าเส้นแต่ละเส้นนั้นหมายถึงการมีอายุ สามสิบ ปี ถ้าใครโชคดีมีถึงสี่เส้น ก็แปลว่าคุณอาจอยู่เกิน หนึ่งร้อย ปีก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ว่าอายุที่ยืนยาว ความร่ำรวย ความมีหน้ามีตาทางสังคม ก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกันในชีวิตเรา และที่สำคัญเราต้องเป็นคนลงมือทำ ขยัน ดูแลสุขภาพด้วยจึงจะสำเร็จค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากชลบุรีโพสต์ ดอท คอม เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม หากชอบคลิปของเรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆ จากทางช่องของเรานะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ